เอาละครับก็สวัสดี พี่น้องนักตกปลาด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูหมายใหม่ มาดูกันว่ามันเป็นหมายที่ยังทำไม่เสร็จนะ แต่ถ้าเกิดเสร็จนี่ น่าโดนแน่นอน ดูที่ดูทางแล้วแบบ มันต้องโดน หมายก็ยังเป็นแบบ ตอนนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะ เป็นหมายโล่งๆแต่อนาคตไม่รู้ถ้าสร้างเสร็จเราจะมีผักมีอะไรอยู่หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆคือมีปลาแน่นอน อันนี้ยังมีแบบมีดินถมเป็นท่อนๆท่อนๆอยู่ แต่วันนี้ผมก็จะมาตีกระสูบกัน ไม่ต้องมาตีเลยมาตกกระสูบมาดูว่าจะมีโดดหรือเปล่า แต่ว่าเห็นมันกัดลูกปลา มันขึ้นเป็นจุดเป็นจุดนะ มันขึ้นตลอดด้วย นี่เราก็ นั่นแหละเราก็เฟี้ยงเหยื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไปดูว่าจะโดนสักตัวไหม นะครับตอนนี้เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นกระดี่ กอลากพื้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวมันก็น่าจะมาดูดเหยื่อเราตุ๊บเลยทีเดียว ไม่ต้องห่วง ง่ายๆเพราะข้างล่างมันตอนนี้มีแต่ขี้ดินนะครับ นี่ก็เลยกอไปครับตีไปน่าจะเป็น หลายสิบไม้อยู่เหมือนกัน แต่ก็เริ่มรู้สึกแบบมีดึงๆอยู่บ้างนั่นไงมาแล้วครับมาแล้ว แต้มแรกเราไม่ได้กระสูบแต่เป็นปลาช่อนแทนนะ ไม่พ้นปลาช่อนเหมือนเดิมครับวันนี้ก็แห้วกระสูบ <laughs> อดครับผมแต่ได้ปลาช่อนแทนก็ยังดีกว่า ยังดีก็ไม่ได้ โอเคครับ ส่วนพิกัดหมายก็เป็น ทางรถไฟตรงสถานีรถไฟราชบุรีนะ ครับผมแต่ถ้าเกิดสร้างเสร็จเมื่อไหร่ สุดสนุกแน่นอนครับผมอาจจะมีเมากับช่อนกระสูบ